สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนนะจ้ามื้อนี้อ้นก็สิมา อ่าเว้า เรื่องที่อ้นตอนนี้อยู่ไสเด้อพี่น้องเด้ออ้นตอนนี้อ้นอยู่สวรรค์เด้อจ้าพี่น้องอยู่ห้านเจ๊ติ๋มนี่เองพี่น้อง อ้นมาจากบ้านท่าเรือบ้านไปขึ้นบ้านใหม่น้องสาวกับบ่าวแพนนะพี่น้องเด้อ อ้นบ่ได้มาพร้อมเอ้ออ้นใหญ่อ้นมาพร้อมสาวดอน ออกจากบ้านท่าเรือบ้านบ่าวแพนกะประมาณ แปดเก้าโมงนี่แหละประมาณแปดโมงปลายพี่น้องประมาณสองทุ่มกว่าออกมาพี่มาฮอด สวรรณเขตประมาณห้าทุ่มกว่า มาฮอดสวรรณเขต เลิกเติบแหละพี่น้องมากะพากันอยากนอนอ้นก็เลยบ่ได้แวะเฮืออ้นใหญ่เด้อเพราะว่าสาว สาวดอนกับเบาไล่เพิ่นลัดมาทางแก้งกระเบ้าพี่น้องมาทางแคมของเพิ่นเพิ่นออกพุ่นกับหนึ่งมามันกระเดิกแน่อ้นก็เลยบ่อยากให้เพิ่นโค้งออกไปทางเซโนให้เพิ่นลัดมาเข้ามาทางแคมของเลยก็ได้พออ้นก็ มีธุระหรือว่ามีเวียกทางสวรรค์เลยอ้นก็ มาเอาเครื่องให้สาวนุกบ่าวแพนแหละพี่น้องมีเครื่อง เอฟ ซี ผากมาให้ เพิ่นผากมาให้บ่าวแพนสาวนุก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องนี่น่ะเป็นกล่อง อ้นก็ได้มาเอาให้เพิ่นนะจ๊ะพี่น้องเด้อแต่อ้นก็สิผากสะดดสองแถว
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็น้องไผ่เมียบ่เม่นพี่น้องสาวตุ้ย มาเอาเครื่องสาวตุ้ยโทรบอกว่ามาเอาเครื่องของป้านุกเด้อว่ะ ของอ่า เอฟ ซี สาวนุกเพิ่นผากมาให้พี่น้องก็เลยมาเอา มาเอาให้น้องก็สิไปอันสิไปฝากให้สลดท้องแถวพี่น้องฝากให้สาวนุก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าข้างในกล่องนี่แม่นหยังเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อแต่อ้นก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเครื่องมาให้ อ่าสาวนุกเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อจ้าขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งฮอดสงใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าร่ำรวยร่ำรวย มันนี้อ้นก็สิไปฝากสลดสองแถวต่อพี่น้องแล้วก็สิมาถามเรื่องเวียกอยู่ในห้านเจติ๋มนี่สาวตุ้ยอ่ะสิกับสาวกุ้งสิได้พักบ่แต่ทางบริษัทบ่แม่นบ่ทำนี่คือพักเด้อพี่น้องหามื้อ และคิดว่าอยากชวนน้องนุ่งน่ะ เมื่อสมมาพ่อแม่อยู่บ้านแล้วก็ผูกแขนแบบไก่ตามภาษาบ้านนอกเฮาล่ะพี่น้องมันเป็นประเพณีหรือว่าฮีตคองของทางลาวจะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าตอนแรงเบาทำเบาเหม็นเพิ่นเลิกเวียกก่อนเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นยังไปเวียกอยู่มื้ออื่นคือผักมันมาตุ้ย ให้มานั่ง นั่งน้ำตา
ถ้ากสิเป็นตอนแรกที่ว่าตอนตอนเช้าไปจัดโต๊ะเขาสิจัดงานเลี้ยง
เนาะ เออตอน
คันสิอยู่กินก็กินบ่อยู่กินแล้วก็เมื่อเด้
บอกอ๋อ ไปจัดงานเลี้ยงทางบริษัทเพิ่นก็สิจัดงานเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดผูกขอบผูกแขนคักแน่ ก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่นำบ่อยู่กินบ่บ่แม่นบ่ทำบางทีเพิ่นก็สิมา แต่ว่าเฮาก็หาก็เริ่มตุ้ยกับสาวกุ้งก็หาก็เริ่มเฮ็ดเวียกนำเจ๊ติ๋มบัดนี้เจ๊ติ๋มเพิ่นก็ขายตลอดเพิ่นบ่ได้พักให้เนาะแม่นบ่ แต่ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นสิพาไปสรงพระอยู่พี่น้อง
ไปก็ไปตอนแรงเราบอกว่าประมาณตอนแรง
น่าจะไปตอนแลงประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่แหละเจ๊เพิ่นสิพาไป พาไปส่งพระบ่รู้ว่าไปไส
ไปสงพระเด้ไปเราว่าจะไป
ไปส่งพระเด้อพี่น้องเด้อ
ถาดโพนกับถาดอีหัง
บ่เออ บางทีมื้ออื่นแหละพี่น้องเพิ่นสิพาไปเจติมมาแต่ว่าฮู้แล้วว่าบ่แม่นบ่ทำนี่พักแน่นอนแต่สาวกุ้งกับสาวตุ้ยนี่บ่ได้พักแต่เจติมเพิ่นก็สิพาไปส่งพระส่งหยังอยู่เพราะว่าหากะเริ่มเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ้นก็ว่าอยากให้น้องแบบหยุดเพราะว่า ปีหนึ่งมันก็มีเทื่อหนึ่งพี่น้องแต่ว่ามันก็มีทุกๆปีเฮามีแต่เฮาตั้งใจหาเงินซะก่อนเรื่องลิ้นเรื่องกินน่ะมาน้ำหลังก็ได้ลิ้นน้ำหลังกินน้ำหลังก็ได้อันนี้มาหาเงินเฮามีเงินเก็บพี่น้องเลยคนอยากให้น้องคิดไปตัวนี้ คันว่าอยากลิ้นอยู่สวรรค์ก็ลิ้นอยู่สวรรค์ก็ได้เรื่องอันพ่อกับแม่สมมาเฮาหาเงินหาคำได้ว่าเฮาเมื่อเฮาก็สมมุสมมาน้ำหลังก็ได้พี่น้อง เพราะว่าพ่อแม่ก็โทรหาแม่จีดกับพ่อเอแล้วกี้นี่หาคันว่าอยากน้องนุ่งหาเงินก็อยากให้เขาหาเงินซะก่อนเพิ่นว่าหาเรื่องสมมุสมมาก็สมมาน้ำหลังหรือว่าพ่อแม่ได้มีโอกาสมีเวียกมีงานมาทางสวรรค์นี่เพิ่นก็สิอัน จึงสมมาเพิ่นว่าจึงมาสมมาก็ได้เพิ่นว่าหาสมมาน้ำหลังพี่น้อง บ่เป็นหยังเพราะว่าพ่อแอแล้วว่าถ้าว่าบ่ได้มาลูกบ่ได้เมื่อพ่อแอสิลงมาเพราะว่าเพิ่นสิมีเวียกอยู่เฮือนนั่นลูกชายเพิ่นพี่น้องเฮือนอ้ายนี่แหละ คืออ้นเว้าน่ะพ่อแอเพิ่นมีสองเมียเด้อพี่น้องเด้อ อ่าลูกลูกเมียลูกลูกแม่หนุ่ม
ถ้าคันถ้าอีเพาะลงมาพี่ได้หันลงมาพี่
แล้วลงมาฮอดตอนแลง
เพราะว่าตอนแรกเลยไอ้ติ่มเราอันนั้นแล้วก็เขาก็ปิดแล้วก็ไปก็ได้ไปเพื่อนเขาลุงรุ่น
มาฮอดมื้อนี้แหละพ่อแอมาฮอดมื้อนี้ตอนแรกโทรวางโทรศัพท์เมื่อกี้นี้ เพิ่นก็สิไปเฮือนลูกเรา
เราจ้างรถมาบ่
สิไปเฮือนอ้ายเรามาไอ้ไอ้ด่างไปหับเอา มาในไอ้ด่าง
หาอีแม่แล้วจ้ะ
แม่น่าจะบ่ได้มาเผาเฮือนบ่มีไผอยู่เฮือน แม่บ่ได้มามาแต่อีพ่อเด้อพี่น้องเด้อมาแต่พ่อแอเด้อจ้า ก็รอติดตามแล้วก็เบิ่งไปพังไปนำกันนี่แหละพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปหาที่บ่แล้วเรามาเฮือนลุงรุ่นบ่
บางทีก็สิได้เมื่อบางทีก็บ่ได้เมื่อแม่นมาเฮือนลุงมาเฮือนรุ่น
เห็นได้ยินได้ยินเราเว้าอยู่ว่าคันว่ามา
มาเฮือนไอ้รุ่นมาเฮือนลุงรุ่นนั่นแหละ
<laughs> คันว่ามาเฮือนลุงรุ่นเราว่าสิไปลิ้นอยู่ว่าเอาไปก็ไปเอาเป็นตอนแรกแล้วไอติมเราก็ให้ไป
เรามาฮอดตอนแรกประมาณเจ็ดแปดโมงเนี่ยพอดีแหละเขาจะมาฮอดแล้วโทรหาว่าสิพาน้องไปลิ้นน้ำพี่น้องไปลิ้นเฮือนอ้าย
รถก็ไอติมเราก็ให้ขี่ไปอยู่ขี่ไปมีแต่ผัวและขี่นั่นน่ะ คันนั้นน่ะ
อืมเดี๋ยวตั้งอยากให้น้องนุ่งตั้งมุกตั้งใจแลยัน
เราก็บอกว่าไป มันบ่มีเวียกเลย
ผัดว่า เรื่องเล็กน้อยๆก็เอามาอนาคตด้านเจ้าของพี่น้องบ่อยากเฮ็ดอยากหย่าอยากเศร้า มันก็บ่ได้ให้น้องนุ่งอดทนและสู้ไปแหละนำเวียกนำงานเซากุ้งก็อยู่ในเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น มาแต่ส่งเครื่องก็นั่งอยู่ในพู้นแหละเพราะว่าฝนตกหากะยาฝนตกพี่น้องเบิ่งขี้ดินยังเปียกๆอยู่เลย
ให้เมื่อบ้านละยาก
อืม กับหนึ่งมาอ้นกะ ได้ยินบ่เม่นบ่ถามว่าอยากให้อ้นน่ะพาไปลิ้นน้ำลูกพี่น้อง ไปลิ้นไอ้บอล อยากไปหาหลานอยากให้เอื้อยนี่พาไปอยากเห็นหลานเพราะว่า โดนแล้วบ่เห็นหลานตั้งแต่อ้นเอาเอาอันไอ้บอลเมื่อมหาไซพี่น้องที่มีช่วงเนาะถ้า เอฟ ซี เก่าเพิ่นติดตามอ้นเพิ่นจะฮู้ดีช่วงหนึ่งอ้นเอาหญ้าเอาลูกอ้นเมื่อหลินมหาไซเด้อพี่น้องเด้อมีช่วงหนึ่งตั้งแต่พุ่นละก็บ่เห็นเลย บ่แม่นบ่ทำก็บ่เห็นเพิ่นก็เลยล้มกับเอื้อยว่าอยากให้เอื้อยนี่พาไปหาไอ้บอลอยากเห็นหลานอยากไปเล่นน้ำหลาน แล้วอ้นก็อยากให้ อยากเบิ่งเม่นก่อนพี่น้องว่า เอฟ ซี สิว่าจากไหนก็มีตอนมีช่วงหนึ่งอ้นก็เขาไปอ่านเม่นกับ เอฟ ซี ก็ว่าไปแต่บ่ต้องถ่ายคลิป ประมาณนี้อ้นก็อยากถ่าย อยากถ่ายแบบเวลา น้าบ่าวกับหลานไปหาแต่ว่าอยากอยากให้ฮู้ว่าเออทางอ้ายเออน้องก็ เขาก็ยังแบบหักหลานเขาพี่น้องยังแพงคือน้องนุ่งของอ้นนี่ก็ได้อยากเห็นหลานอยากไปหาหลานแบบนี้ก็อยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง แน่ปัด ก็อ้นก็รอเบิ่งเม่นเด้อพี่น้องเด้อก็มีคลิปเสียง ที่โทรมาที่แรกอ้นก็ เอฟ ซี บอกว่าให้ถอดซิมออกอ้นก็ถอดแล้วแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อมาตั้งแต่พุ่นละพี่น้องวันนี้ละอ้นละมาหางานให้น้องเฮ็ดอ้นก็เลยเอาซิมนี่เข้ามาใส่คืน มาใส่พอว่าได้โทรแบบว่าเวลาไปทำเวียกทำงานให้น้องในช่วงเมื่อกี้นี่บ่แม่นบ่ทำยังบ่ได้เฮ็ดเวียกสาวตุ้ยสาวกุ้งก็ยังบ่ได้เฮ็ดเวียก อ้นก็เลยอัน เอาซิมเข้าแต่ว่าพอแต่เปิดได้ประมาณสิบนาทีแหละเบอร์ที่โทรเข้าเบอร์แรกคือเบอร์หย่าอ้นเลยพี่น้อง โทรเข้ามา ว่า ว่าลูกอ้นน่ะคิดฮอด คิดฮอดอ้นอยากให้อันน่ะ ให้ให้อ้นน่ะไปหาลูกกะลูกกะได้เว้านำอ้นแน่ ได้เว้าน้อยหนึ่งพี่น้องก็มีคลิปเสียงเนาะเดี๋ยวอ้นสิ เปิดคลิปเสียงให้ฟังอยู่บางทีก็บ่ได้เปิดดอกพี่น้องก็บ่ได้ยาวดอกสั้นๆสี่นาทีประมาณนี้แหละ ที่อ้นได้เว้าได้คุยกับลูกเพิ่นว่าถ้าเจ้าสิมาหาเฮาแล้วมาได้เพิ่นว่าแต่ว่าเฮาสิไปแล้วเขาสิให้เขาบ่ให้ไปเขาสิให้เจ้าว่ะ เขาบ่ให้เฮาไปถ้าเฮาไปเขาก็ให้เจ้าว่ะลูกอ้นว่าว่าแนวนั้น แต่ว่าบางทีก็สงกรานต์คันบ่ได้เมื่อมหาชัยก็บางทีก็สิพา น้องสะใภ้น้องทั้งสองคนแล้วก็ น้องชายทั้งสองคนไปหาหลานพี่น้องไปหาไอ้บอลเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็รอติดตามเบิ่งไปนำกันนี่แหละเพิ่นก็อยากไปบ่แม่นอยากไปบ่ทำก็อยากไปเว้า ที่เว้ากันแล้วแต่ว่าหลานนี่สิจื้อนับจื้อน้าบ่าวบ่นี่บ่ฮู้จักหลานนี่ แต่น้าบ่าวนี่ จื้อยังจื้อก็ยังแบบ คือว่าแหละพี่น้องเพราะว่ามันเด็กน้อย มันเห็นด้ามเถื่อนี่มันฉันเห็นหน้าก็สิแบบงงๆจังใดจังหนึ่งประมาณนี้แหละ ก็มีแต่สิอันสงกรานต์นี่ครับบ่ได้เมื่อมหาไซก็สิพาน้องๆไปลิ้นน้ำลานพี่น้อง ก็ตามไปหาเลาะสงพระสงหยังเลยเนาะตุ้ยเนาะเลาะตามวัดเลาะตามมาไงพี่น้อง เดี๋ยวอ้นกะ สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็ มืดผ้ามืดพ้นมาและย่าน <laughs> นี่ก็ใต้ต้นไม้ในบ่อนเฮาไล่ ไล่อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกหากะยาหากะเช้ากินเนาะตุ้ยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็อ้นก็ขอโทษขออภัยนั้นๆเลยให้ด้วยจ้าแต่ก็ขอฝาก ติดตามช่องเด้อพี่น้องเด้อแต่ละช่องเมื่อวานนี่ก็หลายช่องขนาดมันบ่จื้อมันบ่ทั่วถ้าฝากช่องบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษเด้อ อ่าทีมงาน YouTube เอ้ย <laughs> อ้นก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องแม่จิตพ่อแอบ่าวแพนสาวนุกสาวน้อมพาแซบ อ้นมหาไซ ลุงนภา ปากกากาหน้าบ่สื่อซ่องเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วน้องลุงคนน่ารัก น้องนัดพ่อวันแม่น้อยพ่อวัน ที เค เอส น้องนัด ที เค เอส น้องนิว ที เค เอส สาวนางพาแซบกุ้งเบาลาวน้องอนนท์พี่น้องแล้วก็ลายสายลมถิ่นเซโน ก็มีซ่อง ท็อปสินสวรรค์ เบาไล่พาม่วนพี่น้องเบาแพงพาเพลินลายซ่องขนาดเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัย เดี๋ยวคลิปนี้อ้นกะลาไปก่อนนะพี่น้องแล้วสบายดีบ๊ายบายน้องพายก็ฟังป้าเว้าอย่างเดียวพี่น้อง